อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยนะครับดนวัตโรงกลึง วันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆนะครับ กลุ่ม รถ นวดข้าวคูโบต้านะครับ มาดู การ ซ่อม maintenance ตัวปั๊มชาร์จก็คือหรือว่าตัวปั๊ม เอช เอส ที ของรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ รุ่น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบห้า นะครับ วันนี้ ทำการรื้อลูกค้าส่ง ตัว ปั๊มนะครับมาทั้งลูกวันนี้เพื่อให้เราทำการ ซ่อม maintenance นะครับ ก็ทำการซ่อมลูก ปั๊มชาร์จ แล้วก็ปั๊มตัวเดิน เอช เอส ซี ของ ดี ซี เก้าสิบห้า ก่อนนะครับ ก็คืออรายละเอียดที่ลูกค้าส่งมาให้เราซ่อมนี่ก็คืออาการรถไม่มีแรงนะครับ แล้วก็ เลี้ยวลำบากนะครับ แต่ต้นกำลังก็คือเป็นตัวปั๊มเนี่ยครับ เราก็ทำการ แกะรื้อนะครับ ก็เช็ครายละเอียดด้านในนะครับ ก็ ปรากฏว่าชุดปั๊มชาร์จ แล้วก็ชุดบล็อกนิ้วนะครับ เกิดการสึกหรอแล้วก็เสียหายนะครับ เราก็ทำการปรับปรุง ปรับระยะใหม่นะครับ แรปปิ้งแล้วก็เจีย บล็อกนิ้วแผ่นเพจนะครับ แล้วก็ชุดปั๊มชาร์จตัวเราเตอร์นะครับ ตัวโรเตอร์ ให้กลับมาสภาพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบส่งลูกค้า อีกลูกหนึ่งก็จะเป็น ดี ซี หกสิบ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็อาการไม่แตกต่างจากรุ่น เก้าสิบห้า เท่าไหร่นะครับ ก็คืออะไรรายละเอียดข้างในก็ยังสมบูรณ์ ส่วนที่จะต้องทำก็คือชุดบล็อกนิ้วแผ่นเพจ แล้วก็ชุดปั๊มชาร์จโรเตอร์นะครับ ที่ต้องทำเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าชุดนี้เกิดความเสียหายพอสมควร แล้วก็ทำให้รถไม่มีแรงนะครับ ก็เบิกอะไรเบิกประกงประเกณฑ์ของศูนย์มา แล้วก็ทำการหรือประกอบเช็ครายละเอียดทุกอย่างให้ลูกค้า ให้ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดปั๊มชาร์จนะครับของรุ่น หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า พวกนี้เราสามารถ ทำการซ่อม maintenance ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมได้นะครับ ก็ส่งรายละเอียด ทักเฟซเฟซบุ๊กหรือว่า เป็น YouTube เข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอส่งกับลูกค้าทาง จังหวัดนครพนมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาทั้งลูก เพื่อให้เราทำการแก้ไขให้ อีกเคสหนึ่งนะครับก็จะเป็น เสื้อเกียร์นะครับของ ดี ซี หกสิบ ซึ่งตัวนี้ผมจะขอแนะนำแล้วก็ แจ้งให้ลูกค้าแฟนเพจนะครับที่ทำการ ติดตามเพจเราอยู่นะครับ ชุดของเสื้อเกียร์นะครับ ตอนนี้เราทำการตีปลอก เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ก็คือจะเป็นการเสริมรายละเอียดด้านในเพื่อป้องกันรอยรั่วนะครับของน้ำมันนะครับที่จะขึ้นมากับ การตีปลอกนะครับ ซึ่งการทดสอบแล้วก็ เราทำการทดสอบแล้วก็ เช็ครายละเอียดแล้วก็ ทำการ วิจัยดูนะครับว่า เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่สองเนี่ยแตกต่างแล้วก็มีข้อดี อย่างไรนะครับ ซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ย ทางร้านเราจะตีเป็น ปลอกอลูมิเนียมแล้วก็เชื่อมปากนะครับ เชื่อมปากแล้วก็ทำการหยอด Loctite นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือการเชื่อมนี้ค่อนข้างจะเชื่อมได้ลำบากนะครับ เพราะว่าอยู่ในมุมแคบแล้วก็การเชื่อมอลูมิเนียมสองเกรดนี้เข้าด้วยกันโดยมีน้ำมันโปะ ปะปนมาจะทำให้ รอยเชื่อมไม่สวยแล้วก็เกิดตามดนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการทำให้มีรั่วนะครับ แล้วก็ส่ง ส่งผลให้มีรอยรั่วแล้วก็น้ำมันอุดไม่อยู่นะครับ ทีนี้เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของเราที่ทำก็คือจะเป็นการเสริม O-ring นะครับด้านใน แล้วก็ตีปลอกเสริม O-ring แล้วก็หยอด Loctite นะครับ แล้วก็มียึดน็อตเป็นสกรูตัวนอนนะครับ เพื่อไม่ให้กระบอกสูบนั้นที่เราตีลงไปนี้หลุดขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ นะครับที่จะตีให้ลูกค้า เพราะว่าลด การเกิดปัญหารอยรั่วนะครับ ที่ลูกค้าได้แจ้งมา ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ แจ้งรายละเอียดมาให้ทางเราได้ทำการปรับปรุงแก้ไข process การทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าการตีปลอกของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงในทาง ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ เช็คนะครับ โดยการใช้ลมนะครับเป่า แล้วก็อัดลูกสูบเข้าไปเหมือนจำลองการใช้งานจริงนะครับ ของกระบอกสูบ ดี ซี หกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบการใช้งานให้ดูว่าการทดสอบ การทำงานของกระบอกสูบแล้วก็เสื้อ เกียร์ของ ดี ซี หกสิบ นะครับว่ามีรอยรั่ว หรือไม่นะครับ จากการที่เรา เปลี่ยนการทำการ ตีปลอกแบบเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็จะไม่แตกต่างจากเวอร์ชั่นเก่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือจะเสริมรายเสริมรายละเอียดเข้าไปคือจะเป็น O-ring ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ คือเป่าลม นะครับ เช็ครอยรั่วนะครับ ก็คือ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ก็คือใช้น้ำมันฉีดแล้วก็ใช้จำลองการ ทำนำกระบอก สูบมาอุดนะครับ แล้วก็ใช้ลมเป่าเข้าไปทางรูน้ำมันนะครับ ผลที่ได้ก็คือเป็นที่น่าพอใจนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ไม่มีรอยรั่ว ตัวนี้ก็คือเป็นรอยน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวขอลูบน้ำมันนิดนึง เช็ดน้ำมันก่อน แล้วก็เป่าใหม่ นะครับ เป่าใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่มีรอยรั่วนะครับ ก็คือแจ้งลูกค้าว่าการตีปลอกของเราก็จะเปลี่ยนไป เพื่อเพิ่ม คุณภาพให้กับชิ้นงานนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ท่านที่จะส่งปั๊ม หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ มาให้เราทำการ ซ่อมบำรุงปรับปรุงให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ